ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ
แสงเจิดจ้ามหึมาฉายลงมาจากเบื้องบนภายใต้สายตานับไม่ถ้วนรอบด้านก็ครอบร่างของหยวนชางไว้ทันใดนั้นแสงจากค่ายกลก็รวมตัวกันหนาแน่นเป็นปราการเพลิงพวยพุ่งขึ้นฟ้าขังหยวนชางไว้ภายใน นี่คือค่ายกลบรรลัยกันหรือบนยอดเขาหลิงชิงจูมองค่ายกลแสงที่ขังหยวนชางไว้ภายในความประหลาดใจฉายในดวงตาของนางอย่างงอดไม่ได้ นอกจากนี้นางยังมีความประทับใจเกี่ยวกับค่ายกลบรรลัยกันในสุสานเผาฟ้าลึกซึ้งนางจินตนาการไม่ออกเลยว่าหลินต้งจะสร้างขึ้นมาได้ชัดว่าหลิงชิงจูก็รู้รายละเอียดหม้อกลั่นเผาฟ้าดี นางเคยเห็นพลังน่ากลัวที่ชายชุดแดงปล่อยออกมา ยามที่ใช้สยบหมอกดำแม้หลินต้งตอนนี้จะยังไม่สามารถส่งพลังได้ในแบบเดียวกับที่ชายชุดแดงแต่ขุมพลังของหยวนชางถือว่าด้อยกว่าหมอกสีดำนั่นมากนัก หลินต้งซ่อนไพ่ตายไว้หลายใบจริงๆแม้แต่หยวนชางยังตกอยู่ในสภาพน่าอนาถได้วูชุนอุทานพลางถอนหายใจน้ำเสียงเจือแววชื่นชมหลายส่วนพวกเขารู้ดีเกี่ยวกับขุมพลังของหยวนชางแต่การต่อสู้ตรงหน้านอกจากหลินต้งจะไม่ตกอยู่ในสถานะเสียเปรียบกลับกันเขายังขังหยวนชางไว้ในค่ายกลได้อีกด้วยความสามารถเช่นนี้เป็นบางสิ่งที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธข้าบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่ใหญ่หลินต้งไม่กลัวหยวนชางหรอก ซูหอยวอดไม่ได้ที่จะเอ่ยอย่างพึงใจเมื่อกระจายออกไปนางก็ลอบถอนหายใจโล่งอกอยู่ในใจแม้นางจะมีความเชื่อมั่นในตัวหลินต้งเสมอแต่เห็นได้ชัดว่านางยังมีความกังวลบางส่วน ไม่ว่าอย่างไรศัตรูของหลินต้งก็คือหยวนชางสุดยอดจอมยุทธรุ่นใหม่แห่งดินแดนตงเฉวียน ก็สมดีแล้วที่เจ้าจะมีความมั่นใจทว่าอย่าเพิ่งด่วนฉลองไปก่อนเจ้าคิดหรือว่าหยวนชางจะรับมือได้ง่ายๆแม้แต่เฉินขุยยังแพ้เลยถึงหลินต้งจะซ่อนไพ่ตายไว้หลายใบแต่การเอาชนะหยวนชางไม่ใช่เรื่องง่ายวูชุนเอ่ยพลางส่ายหน้าถูกต้องหยวนชางไม่ใช่เอาชนะได้ง่ายๆสำหรับเฉินขุยแม้แต่ข้ายังมีโอกาสชนะ6ส่วน แต่เขาสามารถเอาชัยเหนือได้เห็นชัดว่าหยวนชางมีไพ่ตายซ่อนอยู่เหมือนกันยังเร็วไปที่จะสรุปว่าใครจะแพ้หรือชนะหลิงชิงจูเอ่ยเสริมพลางงบยักหน้าอย่างนุ่มนวลครั้นได้ยินคำพูดของหวูชุนซูโยก็คิดจะเถียงกลับ แต่พอได้ยินคำอธิบายจากหลิงชิงจูนางก็ทำได้เพียงพยักหน้าหลังนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งนางก็พูดขึ้นมาอีกครั้งแต่ข้าก็ยังเชื่อว่าพี่ใหญ่หลินต้งจะชนะเมื่อได้ยินคำพูดนั่นหวูฉุนก็จนคำพูด เขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมซูโหถึงมองหลินต้งเป็นเทพผู้ไร้เทียมทานขนาดนี้ เมื่อได้ยินคำตอบของซูโหผ้าคลุมหน้าของหลิงชิงจูก็สั่นไหวเบาๆนางเหมือนจะยิ้มบางออกมาและมองไปยังค่ายกลแสงที่อยู่ห่างออกไปบนท้องฟ้า นางอยากจะเห็นว่าใครจะได้หัวเราะเป็นคนสุดท้ายในการต่อสู้ดุเดือดระหว่างยักษ์ปะทะกันครั้งนี้ภายในค่ายกลแสงบดบังสายตาเขาไปอย่างสิ้นเชิงหยวนชางมีสีหน้ามืดครึ้มกระบี่โลหะในมือกวัดแกว่งเพลงกระบี่ฟันลงไป แต่ก็ทำให้เกิดขึ้นเพียงคลื่นกระเพื่อมบนผิวของค่ายกลเท่านั้นและไม่มีท่าทีว่าจะสลายตัวลงเลยเห็นชัดว่าค่ายกลบรรลัยกันไม่ธรรมดาสามารถขังเขาไว้ในนี้ได้ขุมพลังที่เจ้ามี ต่อให้มีหม้อกลั่นเผาฟ้าจะดึงอำนาจออกมาได้เท่าไรกันหลังจากการโจมตีไร้ผลหยวนชางก็ข่มใจไว้มองหลินต้งที่อยู่ไกลออกไปด้วยสายตาเย็นเยือกพร้อมแสยะยิ้มเป็นเชิงเย้ยหยันในข้อความของตำราโบราณ หยวนชางทราบว่าช่วงเวลาของผู้เฒ่าเฟินเทียนเขาใช้หม้อกลั่นเผาฟ้าในการกำจัดจอมยุทธทรงพลังหลายคนแต่เห็นชัดว่าหลินต้งตอนนี้ไม่ได้มีฝีมือใกล้เคียงกับระดับนั้นเลยพอที่จะรับมือแกแล้วกัน หลินต้งส่งยิ้มบางให้หยวนชางโดยไม่พูดพร่ำต่อกระบวนท่าในมือก็เปลี่ยนไปหม้อกลั่นเผาฟ้าที่ลอยอยู่บนฟ้าเริ่มหมุนตัวร่อนลงมาฝาเปิดออกก่อนจะเริ่มหมุนด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แสงสีแดงแผ่เผารุนแรงรวมตัวกันที่ปากหม้ออย่างบ้าคลั่งเห็นชัดว่าการโจมตีทรงพลังกำลังจะเกิดขึ้นแล้วในมั่นใจมากนักข้าก็จะทำลายค่ายกลนี้เอง ดูสิว่าแกจะมีกลอะไรออกมาอีกพอเห็นแววเหี้ยมเกรียมและเย็นเยือกก็วับในดวงตาของหยวนชางร่างขาวกระตุกปลดปล่อยคลื่นหยวนยิ่งใหญ่ไร้ขอบเขตออกมาอย่างฉับพลันจากนั้นนิ้วทั้งสองแกงองุ้ม กระทุ้งไปที่ห้วงอากาศว่างเปล่าคัมภีร์หยวนตี้ดัชนีกระบี่เทพเสียงคำรามต่ำที่มาพร้อมกับกระบวนท่าของหยวนชางดังก้องฟ้าต่อมาทุกคนก็ได้เห็นแสงเรืองรองก่อตัวกันที่ปลายนิ้วเขา เปลี่ยนเป็นกระบี่แสงยักษ์อย่างรวดเร็วสายตาสาดไปเย็นเยือกนิ้วทั้งคู่ก็สะบัดลงกระบี่แสงที่มีพลังทำลายล้างน่ากลัวก็ฟาดลงบนกำแพงไฟลุกโชนอย่างเกรี้ยวกราดเมื่อเห็นหลินต้งก็คำรามเสียงเย็น ฝ่าเท้าเคลื่อนไหวอย่างซับซ้อนและลึกล้ำบนอากาศคลื่นหยวนไร้ขอบเขตแผ่ออกจากร่างขณะที่ร่างแสงยักษ์ก่อตัวเป็นรูปร่างที่ด้านหลังครั้นร่างแสงเป็นรูปร่าง จิตวิญญาณวิทยายุทธที่ปกคลุมทั่วท้องฟ้าก็ปะทุราวกับพายุทำให้ทุกคนมีสีหน้าเปลี่ยนไปคัมภีร์วูตี้กำปั้นสังหารท่าเท้าลึกลับของหลินต้องหยุดลงสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นจริงจังเมื่อชกหมัดออกไปข้างหน้า ร่างแสงที่เบื้องหลังก็ส่งหมัดไปเช่นกันอึดใจหมัดใหญ่ก็รวมตัวกับจิตวิญญาณวิทยายุทธที่ปกคลุมไปทั่วฟ้าก็พุ่งตรงไปยังค่ายกลปะทะกับกระบี่แสงอย่างจังคลื่นพลังป่าเถื่อนและดุดันปะทุกวาดตัวออก ส่งผลให้เกิดระลอกคลื่นมากมายบนกำแพงเพลิงแต่ก็ยังไม่สามารถทำลายปราการนี้ได้คัมภีร์วูตี้งั้นหรือ ในค่ายกลดวงตาของหยวนชังฉายแววตกตะลึงเมื่อจ้องมองร่างแสงเบื้องหลังหลินต้งที่ส่งจิตวิญญาณการต่อสู้ออกมาอย่างท่วมท้นความรู้สึกไม่อยากเชื่อปรากฏขึ้นในดวงตาเขามีขุมทรัพย์โบราณหลายแห่งซ่อนอยู่ในเขตยี่โหมัว แต่น้อยนักที่จะเป็นขุมทรัพย์ขึ้นชื่อและหนึ่งในนั้นคือสุสานเผาฟ้าและอีกแห่งก็คือสุสานเทพสงคราม กล่าวกันว่าภายในนั้นเป็นที่เก็บวรยุทธที่เทพสงครามอุทิศเลือดเนื้อหยาดเหงื่อตลอดชีวิตในการคิดค้นขึ้นชื่อว่าคัมภีร์วูตี้วิทยายุทธนี้จัดว่าแข็งแกร่งยิ่งกว่าคัมภีร์เทพทั้งสามแห่งสำนักหยวนเหมินเสียอีกสิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกตกใจไปเมื่อรู้ว่าหลินต้งได้รับรายการถ่ายทอดวิชานี้มาไอ้เวรนี่ตอนนี้แม้แต่หยวนชังยังทนไม่ไหวต้องสบถในใจทำไมไอ้บ้านี่โชคดีขนาดนี้ ไม่เพียงได้หม้อกลั่นเผาฟ้าไปครองแล้วคัมภีร์วูตี้ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนก็กลายเป็นของมัน หลินต้งมองหยวนชังที่มีสีหน้าน่าเกลียดรอยยิ้มเย็นผุดขึ้นบนมุมปากเขาเพิ่งจะได้รับคัมภีร์วูตี้มาสดสดร้อนร้อนนี้แต่พรสวรรค์ในการฝึกยุทธของเขาล้ำหน้าไปไกลกว่าพี่น้องตระกูลหยางอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นแม้ว่าจะไม่สามารถฝึกจนเชี่ยวชาญถึงระดับเดียวกับที่วิชามังกรมรกตเทวะแต่กระบวนท่าที่แสดงออกมานับว่าดีกว่าของพี่น้องตระกูลอย่างหลายเท่าตัวยิ่งกว่านั้นเขายังอยู่แค่ระยะต้นเท่านั้น แต่เขาก็ทราบถึงพลังอำนาจยิ่งใหญ่ของวิชานี้มาแล้วในอนาคตวิชานี้จะกลายเป็นหนึ่งในกระบวนท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาถึงเวลาที่แกจะได้รับประสบการณ์ของอำนาจแห่งค่ายกลบรรลัยกันอย่างสาสม หลินต้งเหลือบตามองไปที่ปากหม้อกลั่นเผาฟ้าแสงสีแดงร้อนแรงและป่าเถื่อนจนยากอธิบายมารวมกันจนถึงขีดสุดอุณหภูมิน่าสะพรึงที่เกิดขึ้นทำให้มิติเกิดการบิดเบี้ยวหม้อกลั่นเผาฟ้า8ประตูกลมอดไหม้ ประกายดุร้ายและเย็นเยือกฉายในดวงตาของหลินต้งตราประทับในมือเปลี่ยนแปลงวูบไหวเขาชี้ไปที่หยวนชางครู่ต่อมาหม้อกลั่นเผาฟ้าก็สั่นสะเทือนเบาๆก่อนจะส่งเสียงหึ่มห้ำออกมาไม่หยุด หม้อกลั่นเผาฟ้าสั่นไหวอยู่ไม่นานบริเวณปากหม้อก็เริ่มพ่นแสงสีแดงฉับไปทั่วทั้งฟ้าราวกับภูเขาไฟระเบิดคลื่นกวาดออกมาพุ่งตรงไปที่หยวนชางราวกับลาวาเดือดเมื่อสายธารลาวาไหลออกมา มิติโดยรอบก็บิดเบี้ยวอย่างสมบูรณ์คลื่นผันผวนน่ากลัวที่เกิดขึ้นทำให้สีหน้าของคนนับไม่ถ้วนเปลี่ยนไปฝั่งสำนักหยวนเหมินดวงตาของเหลยเชี่ยนและหลิงเจินฉายแววสยองขวัญ คลื่นพลังเหล่านี้ทำให้พวกเขารู้ว่าหากถูกขังอยู่ในค่ายกลพวกเขาคงจะไม่จนกรอบแน่ ลาวาสีแดงเดือดกกระหน่ำลงบนค่ายกลบรรลัยกันเส้นสายต่างๆสว่างวาบอย่างรวดเร็วส่งผลให้อุณหภูมิพุ่งสูงอย่างน่ากลัวร่างของหยวนชางถูกปิดล้อมอยู่ภายในอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นหลินต้งก็กำมือแน่น พลังงานสีแดงภายในค่ายกลเย็นลงอย่างรวดเร็วราวกับหินหนืดแข็งตัวลงเปลี่ยนเป็นเสาหินลาวาสูงหลายร้อยศอกขังหยวนชางไว้ในนั้นเราชนะแล้วเมื่อเห็นภาพนี้ ศิษย์สำนักเต่าก็ส่งเสียงโห่ร้องอย่างบ้าคลั่งด้วยความสุขล้น พังทงกับคนอื่นอยู่ในอารมณ์ดีใจสุดขีดจนร่างพวกเขาสั่นเทิม อิ่งเซี่ยวเซี่ยวกับอิ่งฮวนฮวนมองหน้ากัน แม้จะไม่โห่ร้องด้วยความปีติ แต่ในดวงตาก็ฉายแววแห่งความสุขอย่างปิดไม่มิดจบแล้วหรือบนยอดเขาเงียบสงัดขณะที่หูฉุนมองไปที่ท้องฟ้าอย่างประหลาดใจด้วยแววตาไม่อยากเชื่อหลิงชิงจู่ย่นหน้าผากจ้องมองประติมากรรมหินลาวาอย่างใจจดใจจ่อ อึดใจม่านตานางก็หดเกร็งก่อนจะค่อยๆส่ายหน้าเอ่ยขึ้นยังไม่จบหรอกแกนี่มันหนังเหนียวจริงๆเวลาเดียวกันหลินต้งที่ลอยอยู่ในอากาศก็พึมพำออกมาเมื่อเสียงดังขึ้นรอยแตกจางๆก็เริ่มขยายจากภายในหินลาวาแข็งพริบตาแสงรุ่งโรจน์ก็พุ่งออกมาจากด้านในหินลาวาแข็งทั้งก้อนระเบิดเป็นเสี่ยงเศษหินปลิวว่อนไปบนฟ้าอย่างรุนแรง หลินต้งถอยหนีกวักมือเรียกหม้อกลั่นเผาฟ้าให้เคลื่อนที่ตามใต้ฝ่าเท้ามาก่อนจะจ้องมองแสงสว่างจ้าด้วยแววตามืดครึ้มลงตรงจุดนั้นมีร่างชายคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าขาดวิ่น เขาส่งรังสีสังหารออกมาปกคลุมทั่วท้องฟ้าขณะก้าวย่างออกมาช้าๆบรรดาจอมยุทธรุ่นใหม่แห่งดินแดนตงเฉวียนคนที่ทำให้ข้าตกอยู่ในสภาพนี้ได้หลินต้งแกเป็นคนแรกเลย น้ำเสียงเต็มไปด้วยความชั่วร้ายและเจตนาแข่นฆ่ากระจายวอทั่วฟ้าเมื่อทุกคนเบนสายตาไปก็เห็นร่างคนคนหนึ่งเดินออกมานั่นคือหยวนชาง สายตาของหลินจ้องเขม็งไปที่หยวนชางอึดใจต่อมาสายตาก็หยุดอยู่ที่หน้าผากของอีกฝ่ายตรงจุดนั้นมีสัญลักษณ์ลึกลับกำลังส่องประกายเจิดจ้าพร่าตาอยู่ สัญลักษณ์ที่ปรากฏครั้งนี้ใสกระจ่างกว่าตอนที่เขาสู้กับเฉินขุยอย่างไม่ต้องสงสัยดังนั้นเมื่อสัญลักษณ์ปรากฏขึ้นก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้คน เสียงอุทานอย่างตกใจระคนประหลาดใจดังขึ้นเมื่อทุกคนรู้ว่ามันคืออะไรสัญลักษณ์วิญญาณสถิตงั้นหรือหลินต้องระบายลมหายใจยาวแววตาที่แปรเปลี่ยนเป็นจริงจัง เขาไม่เคยคิดเลยว่าหยวนชางจะมีไพ่ตายที่ทรงพลังเช่นนี้อยู่ด้วย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ